กระทรวงการคลังยืนยัน นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายเพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก ส่วนเงื่อนไขของการลงทะเบียนร้านค้าอยู่ระหว่างการหารือค่ะ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีที่ผลโพลสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
เราก็จะทำให้ง่ายที่สุดให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย
ออกมาระบุว่ากลุ่มธุรกิจ SME สนใจเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตน้อยลง เนื่องจากกังวลเรื่องการใช้สิทธิ์เบิกจ่าย
นั่นคือจุดประสงค์แรก จุดประสงค์แรกของโครงการนี้คือลงไป
นายเผ่าภูมิระบุว่าจุดประสงค์แรกของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็เพื่อสนับสนุนกลุ่มธุรกิจ SME โดยเฉพาะรายย่อยที่ยังขาดเรื่องกำลังซื้อ
ในชุมชน ให้พี่น้องประชาชนได้ ใช้จ่าย ในคนอยู่ในตลาดใกล้บ้านชุมชนใกล้บ้าน
ส่วนการนำร้านสะดวกซื้อเข้าร่วมโครงการด้วยหรือไม่นั้น
ก็มีเทรดออฟ
ขณะนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณาอยู่
มีที่เราต้อง ระหว่างความง่ายของประชาชนในการใช้
ทั้งนี้รัฐบาลต้องการให้การใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าวเข้าถึงร้านค้าได้อย่างทั่วถึง
ในการที่มีจำนวนร้าน เหตุผลที่ทำไมที่เราต้องรวมร้านสะดวกซื้อเข้ามาในโครงการนี้ก็เพื่อความง่ายของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ถามว่าเราอยากให้ลงไปในตลาดมากกว่าไหมใช่แต่ถ้าสมมติลงไปในตลาดอย่างเดียวแล้วไม่มี ร้านสะดวกซื้อเข้ามาก็เป็นความยากของพี่น้องประชาชนในการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการรักษาสมดุลของความง่ายของพี่น้องประชาชนกับประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจ